ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราก็มาขอพึ่งพาบารมีแม่ตะเคียน ย้อนแสงเนาะย้อนแสงนิดนึง จะเล่าให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็คือ เอ่ยชื่อวัดได้ไหมอ่ะคงไม่ได้หรอกเนาะไม่ต้องพูดเนาะเมื่อวานหวยลาวนะคะ สูตรแอดก็มา8นะคะ แล้วก็แต่ว่าแอดก็ไปเน้นที่88เนาะแล้วก็ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ก็จะมี82แล้วก็83ใช่ไหมคะแล้วก็86เนาะผลหวยลาวนะคะ29 83 91เนาะเมื่อวานจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานมาค่ำๆนะคะแต่ก็ไม่ได้ลงนะคะ ไม่ได้ลงก็ต้องขออภัยแอดก็มาลูบๆนะคะ มาลูบที่แม่ตะเคียนนะคะมาลูบนะคะแอดก็เห็น83นะมาเห็น83แล้วก็ลูบด้านหลังก็เห็น83นะคะ วันนี้แอดเลยมาขอโชคนะคะ มาขอโชค มาดูกันว่าวันนี้แอดจะมาลูบงวดวันที่12วันที่12นะคะ วันที่เดี๋ยว <laughs> มองไปเห็นตัวเลขวันที่12มกราคม2567เนาะวันศุกร์นะคะ ก็จะตรงกับวันศุกร์นะ แอดก็เลยจะมาลองขออีกนะคะว่าจะมาลองขออีกว่าแอดจะเห็นตัวเลขไหมนะคะ จะเห็นตัวเลขไหม แม่จ๋าแม่จ๋ามาขอพึ่งพาบารมีแม่เด้อให้เหมือนงวดที่ผ่านมานะแม่ ขอลงให้ FC ดูขอพึ่งพาบารมีแม่ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ให้ตัวเลขที่ลูกเห็นเป็นตัวเลขนำโชค ขอให้ตรงๆเลยนะแม่ ก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ด้วยงวดของเมื่อวานลูกก็ไม่ได้ลงเนาะแต่ว่าวันนี้ขอลงให้ FC ดูนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มลูบเลยนะคะ เราก็จะเริ่มลูบเลยนะ สังเกตว่ายังไม่ลูบนะ สังเกตว่ายังไม่ลูบ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้ว หนึ่งเยอะมาก เอาโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง แต่ว่าให้เป็นปริศนาเหมือน1107หรือว่า แต่ว่าตรงนี้เหมือนเลข7เนาะ ยังไม่รูปนี่ ยังไม่รูปแม่ให้เลย นะคะยังไม่รูปแม่ให้ขึ้นมาเลยเนาะ อ่ะท่านผู้ชมลองมองแล้วก็ ลองมองแล้วก็ วิเคราะห์ดูนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ก็คือเมื่อวาน แต่ว่ามองดูอีกครั้งก็เหมือนกับ ก็เป็นปริศนาอยู่นะ ก็เป็นปริศนาอยู่ ก็ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรา ยังไม่รูปนะ ขึ้นมาเลย ยังไม่รูปนะคะ ขึ้นมาเลยเนาะ หวยลาวนะคะ ขอหวยลาวนะวันนี้ หวยลาวพัฒนา วันศุกร์นะคะ ตรงกับวันที่12เนาะ เป็นปริศนานะคะ เป็นปริศนานิดๆนะ เนาะ แม่เอาตรงๆเลย แม่ตรงๆเลยนะแม่นะ ลูกจะได้มาต่อบุญเติมบุญ กับพระอาจารย์ อาจจะมองได้เป็น4ตัวก็ได้นะคะ เหมือน1107หรือว่าเหมือน117นะคะ เหมือน ก็เป็นปริศนาอยู่นะคะท่านผู้ชม แต่คือมองมาคือขึ้นให้เลย ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงของเราเองเนาะ มองดูเด้อ เพราะว่า เมื่อวาน แอดมายืนดูตรงนี้แหละ ไม่ใช่มายืนดูแอดก็ลูบลูบลูบนะคะ ลูบแล้วก็ขึ้นมา แต่ว่า ชัดมากเลย ชัดมากเลยนะคะ ชัดมากเลย สาธุสาธุนะ ขอให้ใช่เด้อแม่เด้อ